สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอย เกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่งที่
แล้วนี่เพิร์ททำอะไร เพิร์ททำอะไร ขายของ เนี่ยเดี๋ยวให้ตั้มตัด ไม่ใช่ให้ตั้มตัดให้ตั้มมันถ่าย
ไม่รู้ขึ้นอยู่ว่า
ส่งไม่ได้ ไม่รับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
มาจากไหนมาจากไหน
มาจากพัทยาครับ
มาจากบ้านนอกไม่ใช่เหรอ
ซิ่งมาเลยนะคะ
ของอะไรพี่ ดีไหมครับ ดีไหมครับ
อะไรนะคะ
สรรพคุณยังไงครับสรรพคุณยังไงครับสรรพคุณยังไงครับ
สรรพคุณ
ก่อน เอาดิ พูดหน่อยพูดหน่อยคุณพ่อพูดหน่อย อะไรเจ๊จุ้ย อร่อยไหม หยิบอะไรขึ้นมานี่พยายามนึกด้วยนะว่าจะโดนอะไร เจ๊จุ้ยเจ๊จุ้ยก่อนอันนี้ก่อนอันนี้เจ๊จุ้ยก่อนลุงต่อยดิ
สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอย เกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่ง